ข้อยกินเมื่อวานแต่มันมันคือหวานดีอยู่
นี่
เอาไป
พี่น้องสวัสดีค่ะ
ตาซาทุกคน
มามาอันนี้มาลองแนวตั้งเด้อเป็นจั่งใดแนวตั้งมันซอยกันได้บ่
ถือถือถือ ถือถือ ซักทุกซอกทุกมุม
มีหรือไม่มีมันก็บ่เป็นหยังได๋ล่ะแม่นบ่คิดแนวตั้งมา
ไหนตรงมึงเอาเงินไป
มันให้ได้แล้วคุมื้อนี้
นั่น
แจ้
มันให้แค่
ไหน
เจ้าหน้าที่ว่ะ
เอ๊ะนี่มันเงินแบงค์หนึ่งล้านบาทนี่
หาหน้าที่แล้วบ่เอาหลายนี่พี่น้อง
ประมาณนั้นแหละ
เอาไปให้น้องไหมเนี่ย
พริกเกลือห่อเบ้อเริ่มมากินอยู่ทุ่งนา
ไม่ดีกว่าต้องเอาให้คุณนาย
นี่ที่เรามากินคือทุ่งนาของเราใส่เอฟเฟกต์นิดนึงนะคะ ถ้าไม่ใส่เอฟเฟกต์ดูไม่ได้นะคะ
เธอฉันตากผ้าเสร็จแล้วฉันเอาอยู่
หมู่หนึ่งก็เล่นอยู่ทั้งรถแม่ก็กินอยู่ท้ายรถเอา
ทำไม ลืม
เล่นเฮียนหน่อย
คุณนายคะฉันเจอเงินในกระเป๋าด้วยนี่ค่ะ
นะ
เอาไป
เมื่อวานกินไปแล้วรอบนึงกับน้ำปลาหวานนี่น้ำปลา
ไม่เอา
เอาไปครับ
แห้ง
ไม่
อืมอืม
พี่น้องเอ้ยมันนี่จะมากินน้ำเด้อ
เสียงเพลงเสียงแค่กล้อง เสียงตอนดังนั้น
สมหนักบ่แม่
อืมเหรอเหรอ
อีพ่อหนักลิง
อืมแซ่บ
เหรอ
มะม่วงต้นไหนเนี่ยต้นไหน
เมื่อวานกินมะม่วงกะหล่อนวันนี้กินเกี๊ยวเสวย
มะม่วงจะสวยก็อร่อย
ย่าเนกแม่นางไผ่นางมัน อืม
อืม
จักว่าไผเอิ้นมานางน้ำดอก
ลาเอิญตามาเอาตังค์มาเอาตังค์ตังค์เปียกๆเนี่ยว่าเอาว่ะ
ม่วงกะหล่อนก็มีคือเก่าอืม
คือเอาใส่ในกะละมังแม่
อืม มันสมห้างอะ
อยู่ในม่วงสมเลย
มึงกลมห้อม
กะหล่อนก็สมอยู่หน่อยบ่แก่จัดเมื่อวานแก่จัดแซ่บในน้ำปลาหวาน อืม
งับเข่าปัจจัยกันงับออกเลย
เธอมานี่ แก
ตั้งให้ตั้งเลย
มาเอาตังค์เอาหมดเลย
แม่อยู่เงินเยอะมาก เนี่ย
อืมกินสมแล้วก็เข้าสวน อันนี้ใบายบก
เอ๊ะนี่ส้มแหละ
ว่าว่าสม
อันนี้ผสม ออกกองน้ำนะ
ไม่ได้สร้างมาเพื่อเด็ก
เอาเหรอ
อืม
ขอโทษ
ไม่ได้สร้างไว้จากจากผู้ใหญ่ ไม่ได้สร้างมาเพื่อผู้ใหญ่ สร้างมาเพื่อเด็กไม่ใช่
ให้เห็นกินแต่ไม่ให้เห็นหน้าใช่ไหมแม่
มีสองสายอ่ะโอ้
เป็นหยัง
สมแห้ง
ก็สมดัง
ข้อการเทศอย่างผิดว่ะ
อื
อันนี้ผสมอันนี้สมื
ม อ ม
มา
ของแท้คันว่าได้แก่จะจะแสบอยู่หมู่บ้านบ่สมเด้หมู่บ้านแสบ
เอามาเถอะ เอา เอามาเถอะน้องน้องน้องทันเอ้ยน้องบดหน้าไม่สม
อืม
มาแข่งกันกินสมมา มาแข่งกันห้ามทำสีหน้ามา เอาไปอีกมา
บ่
หนึ่งสองสามมา
เอาผสม
เร็วๆแข่งกัน
อันนั้นปลาหวานผสม
มา
เอ้ย
อืมตั้มมาเพื่อให้สีหยาบแค่ <laughs> หนาแม่นะ
ไม่ให้ตาก
อืม
เปิดพัดลมให้หัวปกติหายใจ
กินที่ไรเจ้าของบ่กินอ่ะ
กินอะไรเลยอะโอ้ย
ไปละ
เออสี่โมงครึ่งห้าโมง
เป็นยังบ่ได้เลยสมแดด
คือตะไคร้เกาะอยู่
ว่ามันหอดสิระเบิดว่า
ไปพี่น้องไป ไปแล้วบ่มีคลิปลงคือว่าบ่สมแสดงว่าเจ้าของแพ้
อ้าแม่มันเจ้าแกงกันเลยไหนได้ล่ะ
กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แม่โบต้าด้วยนะคะ
บ๊ายบายไปตั้งหนีหนี
บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
เขาทำยังไงนะแม่สวัสดีค่ะ แม่กับลูกหน้าเหมือน.